รูปที่มีทุกบ้าน
ใช่นะคะแล้วก็
เออ
เป็นรูปที่มีทุกบ้านจริงๆค่ะ
เป็นรูปที่มีทุกบ้านอะถ้าเปิดมาไม่ใช่เป็นรูปที่มีทุกบ้าน
ยัง ยังไง
ก็ไม่มีแค่นั้นแหละ
ไม่แต่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวพอเปิดรูปที่มีทุกบ้านเกิดขึ้นให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า
ค่ะ ทรงพระเจริญ
เก่งมากค่ะและนี่คือรูปที่มีทุกบ้าน
ทุกบ้านค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า อย่าลืมอย่าลืมทรง
หนึ่งสองสาม
ทรงพระเจริญ อีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับผมปวิน ชัชวาลวงศ์ธรรมนะครับก็ ส่งข้อความนี้มาจาก เมืองเกียวโตนะครับประเทศญี่ปุ่นผมได้รับเชิญนะครับให้มาพูดอะไรนิดหน่อยนะฮะคงพูดไม่นานแล้วก็ไม่อยากจะให้เสียเวลาผู้ชุมนุมวันนี้มากนักนะครับก็ผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าผมดีใจนะฮะที่ได้เห็น การรวมตัวกันของนักศึกษานะครับในช่วง หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นก้าวย่างที่สำคัญมากนะฮะที่นักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยได้มีการตื่นตัวด้านการเมืองมากขึ้นนะครับก็จริงๆ ผมคิดว่าผมก็ยังยังสามารถที่จะ relate กับนักศึกษารุ่นใหม่ได้นะผมยังไม่แก่ขนาดนั้นนะฮะก็ก็ผมคิดว่าผมเข้าใจนะฮะสิ่งที่นักศึกษากำลังทำอยู่แล้วก็ขอสนับสนุนนะฮะ จุดมุ่งหมายของการชุมนุมสามข้อนะครับข้อแรกก็คือขอให้มีการ ยุบ รัฐสภานะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับอันที่สองคือขอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยขอให้มีการยุตินะฮะการ รังแกการกลั่นแกล้งนะครับ นักกิจกรรมด้านการเมืองนักศึกษาด้วยนะครับผมคิดว่าสามข้อนี้มันมีความสำคัญอย่างมากแล้วก็ สามข้อนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ทางด้านการเมืองเราต้องการ จะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจากนี้ไปเป็นอย่างไรนะครับ อานนท์เนี่ยนะฮะซึ่งผมก็รู้จักคุ้นเคยดีนะฮะได้พูดไปแล้วอย่างชัดเจนผมก็อยากจะขอต่อยอดจากสิ่งที่อานนท์พูดนะฮะ ว่าว่าผมเห็นด้วยทุกประการนะครับถึงจุดที่สถาบันกษัตริย์นี้จะต้องมีการ ตรวจสอบได้นะฮะจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ ขอบเขตจำกัดพระราชอำนาจเนี่ยของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย จะต้องอยู่ภายใต้นะฮะการตรวจสอบของประชาชนนะฮะเอาเป็นว่าย้อนหลังกลับไปเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มมาจากการที่ ผมทำแคมเปญอากงถ้าเกิดจะยังจำได้เรื่องอากงก็เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับกับการใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเนี่ยไปในทางที่ ไปทางที่ผิดนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันไปในทางที่ใช้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองในการรังแกคนเห็นต่างในการรังแกนะฮะ ผู้ที่วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยแล้วพวกนี้เนี่ยหลายๆคนก็ทำด้วยความจริงใจด้วยนะฮะคือไม่ได้ออกมาจากจ้วงรายวันนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเอ่อเราเราเราสามารถที่จะวิจารณ์นะฮะทักท้วงสิ่งที่เราคิดว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทำไม่ถูกต้องได้นะฮะมันก็เป็นแคมเปญที่ผมทำมาก่อนเกือบสิบปีแล้วแล้วก็จะว่าเนี่ยคือจะหลายคนอาจจะบอกว่าสิบปีมาแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เคลื่อนไหวเท่าไหร่ทุกวันนี้เนี่ยกษัตริย์ก็ยังทำตัวเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะส่วนหนึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะฮะแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ว่า สิ่งที่ผมพูดเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยกับวันนี้เนี่ยมันก็เราก็มาไกลมากแล้วนะฮะอย่างอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอาล่ะผมก็ผมคิดว่าสามารถที่จะพูดได้ค่อนข้างอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในส่วนตัวผมเองเนี่ยคือตรงไปตรงมามานานอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าในระดับที่สาธารณชนต้องได้ยินอย่างที่เกิดขึ้นในกรณีของที่อานนท์พูดเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นก้าวย่างสำคัญที่ผมอย่างที่บอกไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลยเมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะเอ่อทำไมมันถึงมีความสำคัญอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะเอ่อ การเข้าใจการเมืองไทยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณไม่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะอย่างที่บอกทุกอย่างมันยึดโยงอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนะฮะถนนทุกสายเนี่ยนะฮะรถเนี่ยมันวิ่งแล่นตรงไปสู่ สถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นและอย่างที่เรารู้ว่าในรัชสมัยใหม่นั้นมีการขยายพระราชอำนาจอย่างมากนะครับ พระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถใช้อำนาจได้โดยตรงมากกว่ากษัตริย์ องค์ก่อนๆนะฮะที่ผ่านมาเอาเราไม่นับแหละในช่วง สมบูรณาญาสิทธิราชเอาว่าตั้งแต่หลังจากรัชรัชกาลที่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยผมคิดว่าในสมัยในรัชสมัยนี้เนี่ยมีการใช้อำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงนะฮะเข้าแทรกแซงด้านการเมืองอย่างโดยตรงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องนะกับกับมาตรามาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ก็แหละนั้นเป็นความสำคัญที่ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะพูดมากกว่านี้นะครับผมอาจจะเวลาอีกไม่นานผมขอดูผมตกประเด็นไปหรือเปล่า ผมอยากให้การชุมนุมครั้งนี้เนี่ยเรายกเพดานสูงขึ้นนะฮะนี่เป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูด ผมคิดว่ามันเป็นความสำคัญอย่างมากๆนะฮะที่จะทำให้ประเด็นเกี่ยวกับการการวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์การพูดถึงเรื่องพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะมันเป็นทางการมันเป็นญัตติสาธารณะนะครับแล้วก็ ผมอยากให้มีการพูดแบบตรงไปตรงมาผมอยากให้มีการอ้างถึงข้อมูลบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะฮะผมเห็นด้วยที่ไม่ควรจะมีการจาบจ้วงนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเรา สามารถที่จะทำได้อย่างอย่างนี้นะฮะอย่างตรงไปตรงมาและอย่างที่บอกว่ามีหลักฐานมีเหตุผลเนี่ยในการสนับสนุนผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ยังนั่งอยู่บนรั้วเนี่ยยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะคิดอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ดี คนพวกนั้นเนี่ยจะเข้าใจพวกคุณมากขึ้นและผมคิดว่าเป็นความสำคัญนะฮะเอ่อเอ่อ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องการอะไรเราต้องการสถาบันกษัตริย์ที่มันตรวจสอบได้และต้องการระบบการเมืองการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างที่มันควรจะเป็นมันไม่เคยเป็นมาก่อนนะฮะตั้งแต่ ส สี่เจ็ดห้า ที่เราเปลี่ยนแปลงการปกครอง มันไม่เคยเป็นเลยที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะฮะใครอยากให้เลยเป็นอย่างอื่นเนี่ยแล้วแต่นะฮะแต่ผมคิดว่าจุดอันนี้เป็นจุดเป้าหมายที่สำคัญในการที่จะปรับเปลี่ยนสถาบันพระมหากษัตริย์ไปอยู่จุดที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญให้ได้ เรื่องสุดท้ายจริงๆเราต้องรอไหมให้พรรคการเมืองนักการเมืองหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะฮะในกรอบที่เป็นทางการผมคิดว่ามันมันก็เป็นความจำเป็นอย่างที่อาจารย์หลายคนก็พูดเรื่องเรื่องเรื่องนี้ไว้แล้วแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ทำหรอกถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเราก็ไม่ควรเสียกำลังใจเพราะผมก็ยังคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยถ้าเราได้การสนับสนุนจากประชาชนในจุดที่มันมากเพียงพอแล้วโดยเฉพาะจากองค์กรทางด้านประชาธิปไตยองค์กรอิสระอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าโอกาสในการผลักดันให้เรื่องนี้เนี่ยไปสู่สาธารณชนที่กว้างขวางมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้ผมเอาใจช่วยครับไหนๆก็เราก็มาไกลขนาดนี้แล้วนะฮะผมจะกลับบ้านได้หรือเปล่าไม่รู้ช่างมันเถอะนะฮะเพราะญี่ปุ่นก็เป็นบ้านผมแล้วแต่ผมอยากให้อย่างที่หลายๆคนพูดนะฮะขอให้เรื่องเลวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันจบที่รุ่นเรา แค่นี้นะครับอ่ะอย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมตลาดหลวง Royalist Marketplace ด้วยนะครับรออยู่ที่นั่นนะครับสวัสดีครับ